ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามา ชมวิธีการซ่อนแอปพลิเคชันนะครับผมและการตั้งรหัสนะครับ สำหรับคนที่มีความลับเยอะหรือว่ามีเงินเก็บบัญชีเป็นหลักล้านเนี่ยก็ควรที่จะมีความลับและซ่อนแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้โอนเงินนะครับ หรือว่าข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ก็มาดูกันเลยครับว่าทำกันยังไง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เช่น Facebook และ แอปโอนสตังค์นะครับผมบัวหลวงละกัน นี่นะครับผมและ A-Mobile นี่นะ โอเค จะซ่อนแอปพวกนี้ ทำยังไงและเรียกใช้แบบง่ายๆยังไง มาดูกันเลยครับ โทรศัพท์ที่ใช้ก็ต้องเป็นรุ่น OPPO นะครับผม OPPO โอเค ก็มาดูที่ตั้งค่านะครับผม รุ่นที่ใช้ได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ก็จะเป็น Android เวอร์ชัน9 นะครับ เป็น OPPO เวอร์ชัน9 นั่นเอง โอเค ก็มาที่ การรักษาความปลอดภัย ล็อกแอป แล้วเข้ารหัสผ่านที่เราเคยตั้งไว้นะครับ โอเค ถ้าเราไม่ตั้งก็ไม่เข้าได้นะครับผม ผมจะเข้าทำการไปตั้งรหัส Facebook นะครับ นี่นะครับ เปิดใช้การยืนยันรหัสนะครับผม แล้วไปซ่อนด้วยนะครับ นี่ ซ่อนแอปนะครับ ลองดูนะครับ Facebook ของเราจะหายไปไหม หายไปแล้วนะครับMessenger อีกอันนึงนะครับผม เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญ Messenger นะครับ ใช้รหัสผ่านยืนยันซ่อนไอคอน นี่นะฮะ ก็หายไปแล้วนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับก็ แอปโอนสตังค์นะครับผม เช่นบัวหลวงละกัน อันนี้ถ้าเรากรณีตั้งเฉพาะใส่รหัสหน้าจอก็จะ ได้นะครับผม อันนี้นะครับ เขาก็จะบอกให้ใส่รหัสแบบนี้นะครับผม โอเค อันนี้ผมต้องการซ่อนนะครับ ก็จะมีแสดงการเข้ารหัสนะครับ ก็มากดตรงด้านบนนะครับผม นี่นะฮะ ด้านบนนี้นะฮะ เปลี่ยนการเข้าถึงหมายเลขนะครับผม ของผมเคยใส่อะไรไว้ไม่รู้นะครับ เราก็เข้ามาเปลี่ยนได้นะครับผม เพื่อที่จะให้มันแสดงแอปขึ้นมา ตัวอย่างเช่น ชาร์ป นะครับผม 1111 หรือว่าตั้งอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเบอร์โทรเรา 164 ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็น 355664004733840 เอายาวๆหน่อยนะครับผม โอเค โปรดจำหมายเลขเข้าถึงบัญชีของคุณ 355644733 840 กดตกลง จากนั้นก็จะเห็นว่าตอนนี้แอปหายไปอยู่นะครับผม เราก็มากดเรียกใช้กัน ชาร์ป 35566400 ขออภัยนะฮะ 04733840 กดชาร์ป ก็จะเห็นว่าแอปที่ซ่อนอยู่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผม ซึ่งเจ๋งมากนะครับผม ระบบปฏิบัติการนี้ ซึ่งตอนนี้ iPhone ก็ยังทำไม่ได้นะครับ เป็นอะไรที่น่าทึ่งเหมือนกัน นี่ลองกดเข้าไปนะครับผม ก็โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ พวกความลับเยอะเนี่ย ก็มีเงินเป็นล้านเนี่ย ก็ควรที่จะซ่อนนะครับผม ซ่อนไว้เป็นความลับ วิธีเอากลับคืนมานะครับ ก็เข้าไปที่เดิม การรักษาความปลอดภัย การล็อกแอปนะครับผม ก็ใส่รหัสที่ตั้งไว้ ก็แสดงเฉพาะการเข้ารหัสนะครับ ก็มาปิดทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าต้องการปิดนะครับ ก็เลือกเอานะครับผม ถ้าไม่ต้องการใช้แล้ว นี่ ไว้ทำงานหรือว่าอาจจะเจอคนมากมายนะครับผม อาจจะมีการขอยืมใช้โทรศัพท์ ก็ต้องทำการซ่อนไว้นะครับ โอเค
Professor Mon.